สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับงานเสื้อรีวิวนะคะ เสื้อทีม เสื้อกิจกรรม เสื้อมอไซค์เสื้อแข่งรถนะคะ มีทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเสื้อคอกลมนะคะ เป็นเสื้อทีมฟุตบอลนั่นเองค่ะ มาจากทีมดากอนนั่นเองนะคะ ลวดลายลายเสื้อดุดันมาก แล้วก็สีสันเจ็บมากจริงๆนะคะ ที่เด่นๆจริงๆเลยก็คือเป็นสปอนเซอร์นะคะ ที่เขียนว่าวัยรุ่นสร้างตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็ลายเสื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นโทน2สีนะคะ ก็คือเสื้อโทนสีแดงดำนั่นเองค่ะ แดงดำนะคะ เป็นแบบคอกลม เดี๋ยวเราเข้ามาดูงานใกล้ๆกันนะคะว่าจะสวยแล้วก็คมชัดขนาดไหนค่ะ มาดูที่ลายด้านหน้าของตัวเสื้อกันนะคะ จะมีโลโก้ค่ะ โลโก้สปอนเซอร์สามารถใส่ได้นะคะ โลโก้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นฝั่งสีแดงก็จะใส่โลโก้ทีมค่ะ ที่เขียนว่าดากอนนั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านกลางลำตัวนะคะ จะใส่สปอนเซอร์นะคะ ที่เขียนว่าวัยรุ่นสร้างตัวค่ะ รูปก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับรถซิ่ง เป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไว้ <laughs> ไม่ใช่เรือนไม้ใช่ไหมพวงมาลัยน็อตเหล็กเบรกอะไรพวกนี้นะคะ ใช่อุปกรณ์แต่งซิ่งทั้งหลายนะคะ แล้วก็ด้านล่างของตัวเสื้อนะคะ ที่สวยมากๆก็คือจะมีลายเหมือนเป็นลายเปลวไฟนะคะ ที่เล่นสีสันเป็นแดงขาว แล้วก็ที่ชายเสื้อด้านล่างนะคะ จะมีเบอร์ของนักเตะ ปกติเราจะคุ้นกับเราจะใส่กันเบอร์นักเตะที่ด้านหน้าตัวเสื้อใช่ไหมคะ แต่สำหรับทีมดากอนนะคะ เขาเลือกที่จะใส่ด้านล่าง อันนี้ก็เป็นความเท่นะคะ เป็นความเท่ แล้วก็ชายเสื้อมีการไล่โทนสี ไล่โทนสีจุดๆๆด้วย อันนี้ก็เป็นความเท่เพิ่มเติมค่ะ ให้ดูอีกนิดนึงนะคะ ที่กล้องจับอยู่ตอนนี้ ก็คือเรื่องของแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อกับชายเสื้อนะคะ จะเป็นริ้วของเปลวไฟเหมือนกัน อันนี้เป็นงานดีไซน์ของตัวเสื้อนะคะ แล้วก็กราฟิกตัวเสื้อค่ะ ที่แบ่งเป็น two-tone เป็นแดงกับดำนะคะ งานจริงสวยแล้วก็คมแล้วก็ชัดมาก เสื้อสวยคมชัดทั้งตัวนะคะ อันนี้คืองานแบบที่เราทำให้ลูกค้าดูแล้วก็สั่งผลิตออกมานะคะ เวลาที่เรายืนคู่กัน สมมตินักเตะ2คนยืนคู่กันค่ะ เสื้อจะสวยแบบในกล้องตอนนี้เลยนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นแถบแบบนี้เลย แต่ถ้าหันสีดำเข้าหากันก็จะเป็นแถบสีดำ แต่อย่างในกล้องตอนนี้ก็คือตัวหนึ่งหันหน้าอีกตัวหนึ่งหันหลังนะคะ แถบสีแดงก็จะสวยต่อกันแบบนี้แหละค่ะ รวมไปถึงเปลวไฟริ้วเปลวไฟก็จะต่อกันด้วยนะคะอันนี้สวยมากเท่มากนะคะ เป็นเรื่องดีไซน์ของเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีธงชาติไทยค่ะ ไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีชื่อเจ้าของเสื้อนะคะ เป็นฟอนต์สีขาว แล้วก็เบอร์นักเตะนะคะ ใส่เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็จะตัดกับแดงดำนะคะอันนี้ก็จะทำให้งานเด่นมากขึ้นนะคะ และด้านหลังก็จะมีเปลวไฟตามที่บอกเลยค่ะ ลายเสื้อสวยนะคะ ลายเสื้อสวย และด้านล่างของด้านหลังนะคะ ก็จะมี สปอนเซอร์วัยรุ่นสร้างตัวเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเราพับเอาไว้ก็เลยมองไม่เห็นนะคะ งานจริงสวยมากนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับสำหรับ1ทีมสำหรับใครที่อยากได้เสื้อทีมสวยๆนะคะ สวยคมชัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ยินดีมากๆเลยติดต่อกันมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันที่ @poolsport ก็ได้นะคะ ยินดีมากเลยค่ะ รับผลิตนะคะ เสื้อทุกแบบเลยสำหรับใครอยากได้ไอเดียเสื้อใหม่ๆ งานออกแบบเสื้อที่เห็นก่อนผลิตจริง รวมไปถึงงานจริงที่ลูกค้าได้นะคะ สวยคมชัดรวมไปถึงกราฟิกดีไซน์ก็ติดต่อกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ